รถแบคโฮ Mitsubishi MM ห้าสิบห้า SR สภาพดีเก่าญี่ปุ่นแท้ มีชุดจดทะเบียนกับอินวอยเครื่อง Mitsubishi ดีเซลสี่สูบแรงดี ปั๊มดี บูมสไลด์ บูชสลักแน่น ปั๊มนิ้ว คอนโทรลน้ำมัน ทำงานเร็ว แทรกยาง มีใบมีดดันเทียบเท่า พี ซี ห้าสิบห้า ชั่วโมงทำงานน้อย ช่วงล่างสวย เฟรมสวย เอวแน่น เครื่องดี เก็บงานเรียบร้อย สภาพพร้อมใช้งาน ทำสีใหม่เรียบร้อย ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ สำหรับเบอร์โทร รถคันอื่นๆ และสถานที่ตั้งร้านกดเข้าไปดูในช่องได้เลยครับ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถญี่ปุ่น ราคาถูกใหม่ๆครับ